สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Extra Time with เอส ซี จี Muangthong United ครับ วันนี้ทีม เอส ซี จี Muangthong United บุกมาเยือน True Bangkok United เอฟ ซี เดี๋ยววันนี้ริกกี้ครับจะพาคุณผู้ชมไปชมนะครับบรรยากาศรอบๆสนามรวมถึงแมตช์การแข่งขันสู้กันให้เต็มที่ผลจะเป็นยังไงก็แล้วแต่นะฮะยังไงก็เชียร์และเป็นกำลังใจให้กับทีม เอส ซี จี Muangthong United กันด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ช่วงกินฟรีมีเกียรตินะฮะ พูดแบบนี้หน่อยพี่
เจอกับแบงคอกทีไรเราไม่เคยแพ้นะ
เชียร์เมืองทองนานเนี่ยครับพี่
เจ็ดปีแล้วนะโอ้เชียงรายจองแล้วนะ
นี่แหละครับแฟนบอลเอสซี Muangthong United ยังคงเหนียวแน่นไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรือไกลนะก็ยังเดินทางไปเป็นกำลังใจให้ขอบคุณครับ แมตช์ที่แล้วเนี่ยเราถือว่าเป็นการปรับจูนแมตช์นี้แมตช์ที่สอง
จูนอีกจูนอีกจูนอีก
ไม่จูนแล้วไม่ต้องจูนแล้วที่วันนี้สกอร์พี่คิดว่าจบเท่าไหร่
น่าจะไม่ขาดต้องมีสามเม็ด
เองอะ อะไรใครสาม
เม็ดของเรา
เมื่อว่าใครยิงบ้างสามเม็ด
หมุยยิง อาร์ตี้
พี่ไหน
พี่นี่
พี่ไหน
พี่นี่พี่เป็น
อ่าไม่ใช่นี่จ้าจ้าอองจู
ตลาดไทยตอนนี้
เด็ดมากทั้งนั้นเลย
มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
แฟนบอลมานี่หมดแล้ว เราต้องเป็นเจ้าบ้านที่ดี
อ้าว อ่ะสรุปนี่บ้านใครฮะเนี่ย วันนี้เป็นกำลังใจให้เมืองทองด้วยนะอ่ะเมืองทองสู้ๆสามแต้ม สองสาวนะแฟนเมืองทองไม่สนใจเลยนะกดแต่มือถือไม่รู้ว่าไปหยอดอะไรหรือเปล่ากดอะไรกันอยู่ฮะ ไม่ได้ใส่ราคาอะไรเข้าไปใช่ไหมฮะปกติแล้วไปเชียร์เมืองทองเนี่ยเคยเข้าไปดูที่สนามบ้างไหมฮะ ไปเข้าไปกันสองคน ไม่มีใครครบแล้วฮะ แล้วทำไมถึงเชียร์เมืองทองทำไมชอบเมืองทองครับ
นักเตะ
นักเตะเก่ง ทั้งเก่งทั้งหล่อครบเครื่องแล้ววันนี้คิดว่าแมตช์ที่สองของเราเนี่ยมาเยือนเขาเนี่ยผลผลจะออกมาไงฮะ
ต้องชนะ
เป็นกำลังใจให้เมืองทองนะครับเมืองทองสู้ๆ
เชียร์ทุกคนละค่ะ แต่ว่าคาดหวังกับคนนี้มากที่สุดค่ะ อยากให้เขาแบบคืนฟอร์มกลับมา หวังว่าวันนี้เราคงจะได้สามแต้มกลับบ้านนะคะ
ได้ข่าวว่าติดตามรายการ Extra Time ผมจะทำได้ทำได้ Extra Time ด้วย เน่ เชียร์เมืองทองมากี่ปีแล้วครับ โอ้โห มีโอกาสก็คือไปดูในในบ้านตลอด
ค่ะ
นอกบ้านถ้าใกล้ก็ไป
ชื่นชอบนักเตะคนไหนเป็นพิเศษไหมครับ
พี่ตังสารัชอยู่เย็น
อ่าพี่
จะปุยตอนนี้เขาชอบเซฟค่ะ
แบบนี้เราบุกมาเยือนเขานี่ยังไงฮะเนี่ย
สามแต้ม
กำลังใจเมืองทองด้วย
ค่ะ
ขอบคุณครับเมืองทองสู้ๆเย้ นี้ยังไงดีฮะ
ผมว่าน่าจะทักหนึ่งศูนย์สามแต้มได้แน่นอน
ยังไงก็แล้วแต่วันนี้เราสู้กันเต็มที่วันนี้ก็ทุกคนก็คาดหวังว่าจะต้องคว้าชัยละ
สามแต้ม ต้องได้ต้องได้ต้องได้
เป็นกำลังใจให้เมืองทองด้วยครับสู้ๆสู้ ชอบนักเตะคนไหนในเมืองทองฮะ
เคเบอร์ตี้ครับ
วันนี้เรามาเยือนคิดว่าผลสกอร์เป็นไงฮะ
ชนะครับ
มีอะไรอยากจะฝากเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆนักเตะ
สู้ๆครับพี่
สู้ๆ
เป็นกำลังใจให้กับเมืองทองด้วยกันนะอ่าเมืองทองสู้เออเยี่ยมนี่คือแฟนบอลของเรานะฮะหน้าคุณหน้าคุณตาใครมาเนี่ยก็ต้องเจอกันอยู่แล้ววันนี้บุกมาเยือนอ่า
สกอร์ไม่หวังขอแค่แบบสามแต้มพอ
อ่า
สกอร์จะเยอะจะมากไม่สนใจ
ไม่พวกพวกเราผู้เล่นคนที่สองคอยเป็นกำลังใจให้
คอย support
support ให้แน่นอนนะครับอ้าวเป็นกำลังใจเมืองทองด้วยลูกต้อง คุยกันหน่อยวันนี้โอ้ยโอ้โหมาถึงก็คิดถึงโดกันเลยนะฮะตอนนี้โดก็มาอยู่ที่บ้านหลังใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วชอบนักเตะด้วยแต่ถ้าทีมที่รักก็คือ โอ้วันนี้คิดว่าต้องชนะ บุกไปเยือนเขาเขาได้สามแต้ม เมืองทองสู้ๆแม่เห็นสองสาวของเราแล้วเนี่ยผมก็คิดขึ้นมาลึกๆนะฮะ อยากจะสร้างโลกขึ้นมาทั้งสองใบเก็บเธอเอาไว้ทั้งสองคนโอ้โหนอกจากกาแฟแล้วเนี่ยก็มีสองสาวสองท่านนี้แหละฮะที่ทำให้ริกกี้ใจสั่นได้ ผมเข้ามานะครับภายในสนามทรูสเตเดียมแฟนบอล เอส ซี จี Muangthong Unitedของเรานะครับเดินทางกันมา เหมือนกับวันนี้เล่นในบ้านของเราเลยกันเลยทีเดียวนะครับวันนี้คนเยอะมากมากันอุ่นนะครับฝาข้างเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะใกล้จะไกลครับยังไงแฟนบอลของเราก็ตามไปเชียร์แบบนี้ฮะอยากให้เป็นแบบนี้ในทุกๆแมตช์นะครับผมอ่ะ เดี๋ยวเราไปเชียร์กันครับ เป็นไงบ้างฮะครึ่งแรกของเมืองทอง
ก็พอสู้ได้ครับ
ก็วันนี้น่าจะเท่าไหร่ดีพี่
หนึ่งศูนย์ก็โอเคแล้ว
สามแต้มไปก่อนนะเดี๋ยวมาเชียร์กันต่อในครึ่งหลังสนุกแน่นอนฮะ หมดเวลาการแข่งขันไปที่เรียบร้อยนะครับวันนี้นะครับบุกมานะพ่ายให้กับ True Bangkok United เอฟ ซี นะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับยังคงจะต้องเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจกันต่อไปให้กับนักเตะของ เอส ซี จี Muangthong United นะฮะ แมตช์ต่อไปในบ้านของเรานะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้เราเป็นขุนพลกิเลนผยอง เอส ซี จี Muangthong United ของเราด้วยนะพวกเขาต้องการกำลังใจจากแฟนบอลของเราเป็นอย่างมากนะครับ ยังไงก็แล้วแต่ สู้ต่อไปนะคว้าชัยชนะมาให้ได้นะครับนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนครับ